โอเคนะครับ สวัสดีด้วยนะผม MR.CASTER CHANNEL นะวันนี้ก็จะมา สมัคร อันนี้ให้ดูนะครับ ผมก็จะเล่นนั้นอยู่ ไม่ใช่นั้น อันนี้จะพิมพ์อะไรได้นะ แต่อันนี้พิมพ์ตามผมนะครับ SG 55 LBSG .net แล้วกด add server นะครับ นี่ครับ server นี้ครับ มันไม่น่าจะเข้าได้นั่นไงวะละ งั้นถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องไปลบแอป ลบอันนี้นะครับ ลบมาครับเวอร์ชันเก่า แล้ว ผม ติดตั้งมาแล้วนะครับมาครับเวอร์ชันใหม่นะครับ 0.11.1 v2 นะครับ ตอนนะครับ นี่ 0.11.1 v2 ก็ติดตั้งไปเลย ติดตั้ง ลองติดตั้งครับมันขึ้นอยู่ครับ รอมันแป๊บหนึ่งครับ อ้าวค้างครับค้าง ติดตั้งเลยนี่ กดเปิดครับ รอนะครับ นี่ครับ Server Live Boat นะครับ ก็กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับถ้าใครอยากอันนี้นะครับ อัดอยู่ครับอัดอยู่ผมอัดอยู่อัดอยู่อัดอยู่อยู่ มันก็เป็นไรนะ เราไปอันไหนอันนี้นะมันมี ไปสกายบอลแล้วกัน IMA Monkey เหรอศาสตร์ นี่ก็ปุ๊บนี่ ก็จะอันนี้ด้วยนะครับ จะสอนวิธีการอันนี้นะครับ ใส่ skin แบบใหม่นะครับ ไม่ใช่แบบใหม่ดิบางคนก็รู้แล้วแหละ กด Apple Skin นะครับ อย่างนี้เราก็กดออกไปครับไม่ต้องสนใจอะไรมันครับ อันนี้เป็นวิธีของผมนะครับแล้วแต่วิธีคนนะครับวิธีพวกคุณจะทำยังไงนะครับ อ๋อครับ กดตรงนี้ครับ custom ครับ แกลลี่ครับคือที่แกลลี่ เรามันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับ skin ที่เราจะใช้นะครับ อันนี้เป็นผู้หญิงข้าง เลือกซ้ายแหละ เนี่ยผมเลือกข้างนี้นะครับ มันเป็นผู้ชายนะครับ ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงแหละแต่ผมก็ขอให้แนะนำเลือกทางขวานะครับ ผมไม่รู้แล้วขวาซ้ายอยู่ไหน มาไปเลยนะครับ ไปจอก็ได้อะ ไหนๆก็มาแล้วโชว์ความกากสักหน่อย เอ้ยไม่อยากเล่นอันนี้ ถ้าคุณไม่อยากเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนนะคุณก็กด ทับครับแล้วก็กด LOBBY นะครับ แล้วคุณก็กดถัดไป นี่ครับ มันก็จะมาเกิดตรงที่เป็น ruby นะครับ ไหนล่ะ หลุดแน่นอนเลย ออกเซิร์ฟแล้วเข้าใหม่ดิ เนี่ยก็เมื่อกี้ก็จะเอาเป็นว่ามันก็จะอยู่ใน นะครับ อยู่ที่ ruby นะครับ แล้วก็ไปนี่ดีกว่านี่ Skywar ผมว่ามันน่าจะเปิดเฉพาะตอนเช้าแหละครับเพราะว่าตอน กลางคืนน่ะมันไม่เปิดผมลองดูนะครับกดทับเหมือนกันครับ REGISTER แล้วกด Space Bar ครับ แล้วกดพิมพ์ชื่อคุณเลยครับแต่ผมชื่อจริงผมชื่อแฟกนะครับชื่อเล่นนะครับ กดถัดไปครับแล้วให้คุณใส่ชื่อเมื่อกี้คนของคุณอีกทีนะครับ ให้ใส่อีเมลนะครับ นะครับอันนี้เป็นอีเมลผมนะครับ ถ้าใครใส่ตามผมนะผมขอให้หุ่นเฟดดี้ไปหลอกหลอนคุณทุกวินาทีนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ให้คุณไปที่เพจนะครับ แล้วจะเด้งนะครับ นี่นะครับ แล้วให้คุณนะครับ กดที่ LOG แล้วพิมพ์ชื่อของคุณครับ ก็พิมพ์อีกทีครับ เงียบรอมันล็อกอินให้เสร็จนะครับ เนี่ยล็อกอินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เราสามารถเข้าไปเล่นได้แล้วนะครับ นี่นะครับก็เรียบร้อยนะครับ มีใครอยู่เราไหมเอ่ยไม่มีนะไม่มีนะ ก็นะก็การสมัครอะไรพวกนี้ก็ มันสามารถสมัครได้ทุกเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ อันนี้ก็จะมาลองเล่นแค่ตาเดียวนะเพราะกลัว วิดีโอมัน error ถ้ามันขึ้นแสดงว่าตรงนี้แสดงว่ามัน error นะครับ กลัวมัน error เลย อัดเร็วหน่อยนะครับเร็วดีเร็วดี เริ่มเกมครับ แบะลงมาครับ อุ้ย เราทางเข้าอยู่ไหน กล่องกูอยู่ไหนกล่อง นี่นะครับให้คุณ เอามาทั้งหมดเลยนะครับถ้าผมเอามาทั้งหมดนะแต่ทุกคนไม่รู้ ไม่ต้องเอามาหมดก็ได้นะครับ โอ้ยเล่นยากจริงๆเลย แล้วทางเข้าอยู่ไหนเนี่ย นี่ครับ เราไม่มีดาบไม้เลยอะ ครับแป๊บ สามารถคราฟของก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณนะครับ แต่ผมคราฟอยู่แล้ว ถ้าเราจะไปบุกข้างตรงนู้นกัน อุ้ย มีคนตกลงไปแล้ว โอ้ ไอ้ยะเราชนะครับมีคนตกลงไปแล้วตายแล้วเราก็ชนะครับโอ้โห เป็นอะไรที่ดีเยี่ยมครับ ครับ โอเค นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ